ขอต้อนรับสู่การลงทุนกับวิทยาลัยการจัดการมหาวิทยาลัยมหิดลนะครับ เดี๋ยววันนี้ฮะเราจะมา ดูค่าสถิติอีกตัวหนึ่งครับ ซึ่งนักลงทุนนิยมดูกันมากเลยนะครับนะฮะก็คือค่าอะไรฮะ ค่า มูลค่าตามบัญชีครับ ของหุ้นนะครับ หรือที่เราเรียกว่า book value per share นะฮะ BVPS นะครับมูลค่าตามบัญชีของหุ้นนั่นเองฮะ เอ๊ะมูลค่าตามบัญชีของหุ้นเนี่ยคืออะไรหนอฮะ ดูสูตรนะครับมันก็คือฮะ มูลค่าของส่วนทุนนั่นเองครับที่อยู่ในงบแสดงสถานะการเงินนั่นเองฮะ แต่ว่าที่เขาเอามาเนี่ยมันเป็นมูลค่าของส่วนทุนตามงบรวมนะครับคือบริษัทสมัยใหม่ฮะเขาไม่ได้เป็นบริษัทเดียวๆถูกไหมเขามีทั้งกลุ่มบริษัทมีบริษัทลูกบริษัทเหลนบริษัทหลานอย่างเงี้ยฮะไปฮะมันอยู่กันเป็นกลุ่มใช่ไหมนั้นงบการเงินรวมเนี่ยก็จะรวมของทั้งกลุ่มเนี่ยอันนี้ก็คือ มูลค่าของส่วนทุนตามงบการเงินรวมนะครับซึ่งรวมถึงนะฮะผู้ถือหุ้นส่วนน้อยด้วยที่ไม่มีอำนาจควบคุมก็คือบริษัทแม่เนี่ยนะไปถือบริษัทลูกอาจจะ 80% ถูกไหมดังนั้นลูกเนี่ยก็ได้ส่วนเงินทุนจากผู้ถือหุ้นอีก 20% จากคนนอกถูกไหมที่เขาเรียกว่า non controlling interest เนี่ยแหละฮะให้รวมด้วยนะครับและบวกด้วยอะไรฮะ บวกด้วยหุ้นบุริมสิทธิ์ครับซึ่งก็มีอยู่ประปรายนิดๆหน่อยๆครับปกติก็ไม่ค่อยมีความสำคัญนะฮะแต่ว่า เขาก็เผื่อไว้ก็บวกมาด้วยครับอันนี้ก็คือส่วนทุนนั่นเองฮะส่วนทุนนะฮะทีนี้เราหาเป็นต่อหุ้นถูกไหม จะสังเกตฮะไอ้ต่อหุ้นเนี่ย ในการคำนวณของตลาดหลักทรัพย์เนี่ย ต่อหุ้นเนี่ยหุ้นนี้เขารวมด้วยเขารวมหุ้นบุริมสิทธิ์ด้วยนะครับดังนั้นจำนวนหุ้นมันก็เลยกลายเป็นฮะจำนวนหุ้นสามัญนั่นเองฮะจำนวนหุ้นสามัญบวกด้วยนะฮะจำนวนหุ้นบุริมสิทธิ์ด้วยนะครับแล้วลบด้วยนะฮะ จำนวนหุ้นที่มีการซื้อคืนไปแล้วคือบริษัทเนี่ยบางทีต้องการจ่ายผลตอบแทนคืนผู้ถือหุ้นในรูปของการอะไรซื้อหุ้นของตัวเองคืนจากผู้ถือหุ้นก็คือให้เงินผู้ถือหุ้นไปแล้วก็ไปฮะหุ้นตัวเองก็กลับคืนมาอยู่กับบริษัทนะครับเขาเรียกว่า share repurchase ฮะหุ้นที่มาอยู่กับบริษัทเขาเรียกว่า treasury stock ฮะถูกไหมก็คือหุ้นของตัวเองนั่นแหละก็จะไม่นับเป็นจำนวนหุ้นที่มีอยู่นะฮะ ดังนั้นเมื่อเอามาหารกันเราก็จะได้ book value per share นะครับ นี่มาดูต่อไปเอ๊ะเราเอามาใช้ทำอะไรต่อละอาจารย์ที่สำคัญที่เอาค่านี้ไปทำต่อนะครับก็คือค่านี้ครับ PBV ครับหรือ price to book value นะครับprice to book value เป็นไงฮะ ที่ตลาดหลักทรัพย์คำนวณฮะสูตรของเขาครับก็คือว่าเขาก็จะเอาราคานั่นเองฮะหารด้วย book value per share นั่นเองนะฮะ book value per share คืออะไรอันนี้ก็สูตรเดิมนั่นเองนะฮะมันก็คือ มูลค่าตามราคาตลาดต่อนะฮะ มูลค่าของหุ้นตามราคาทางบัญชีนั่นเองนะครับนี่ฮะเขาก็จับมาหารกันนะฮะที่มันเรียกที่ผมเขียนว่า trailing คืออะไรเพราะมันเป็นการดูในอดีตเท่านั้นนี่ฮะเพราะว่าอะไรฮะเพราะว่ามันเอา book value เนี่ยมันเอามาจากอะไรฮะเอามาจาก งบการเงินที่ออกล่าสุดนะฮะไอ้ book value เนี่ย book value per share เนี่ยเอามาจากงบการเงินที่ออกล่าสุดฮะไม่ว่าจะเป็นงบรายไตรมาสหรือว่าเป็นเนี้ยงบปีก็ได้ขอเป็นงบที่ออกล่าสุดนะครับ